สั่งกับข้าวร้านป้าแดงจำเจ วันนี้ก็เลยพาคุณแม่มาซื้อกับข้าวที่เซเว่นค่ะ ข้าวกล่องดำเนี่ยแหละค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างมาก ไม่จำเจแถมอร่อยด้วยค่ะ วันนี้จะเลือกเมนูที่สุดปัง อร่อยแน่นอนค่ะ ซื้อตุนไว้ที่บ้านเลยค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แค่เอาไปเวฟค่ะ และไม่ต้องกลัวเบื่อเลยนะคะ นางออกเมนูมาเยอะมาก อย่างข้าวไก่ย่างถ่านเนี่ย ก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะคะ จะบอกว่าเวฟเสร็จแล้วกลิ่นเตะจมูกมากเลยค่ะ สปาเกตตี้ไก่ขี้เมา เป็นเมนูที่ต้องติดบ้าน อร่อย อร่อยแบบพระย่อมรู้ ข้าวลาบหมูหมูย่างก็อร่อย กินกับแม่สองคนแต่ทานไปสามอย่าง งงอยู่นะ ว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอร่อยทุกเมนู ไก่อันนี้คือนุ่มมากแล้วเทอริยากิคือดี สปาเกตตี้เนี่ยพี่โนดอะกวักมือเรียกให้มากินเลยค่ะว่าอร่อยมาก อร่อยจนคุณแม่ต้องเบิ้ลค่ะ อ่ะ อีกเมนูหนึ่งค่ะคุณแม่ ลาบหมูหมูย่าง กินแบบนี้คืออร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะ ว่าแต่ฉันเนี่ยจะกิน
ของแม่
คุณนายแม่ก็คือกินหมดไปเลยค่ะคนเดียว